ไม่มีอะไรสำคัญไม่ใช่เงินผ่อนบ้านไม่ใช่ร้านค้า ไม่ใช่ทีมของฉันหรืออะไรพวกนั้น ที่ความเร็ว10 วิหรือต่ำกว่า ฉันเป็นอิสระ
Let it go Let it go ไอ้สัตว์
เฮียนี่อะไร
ถ้าได้แม่คุณแล้วมาเป็นเมียพี่เสร็จพี่จะซื้อแหวนเพชรให้แม่คุณใส่ แม่คุณใส่เวลากลางวันพี่จะให้ใส่แหวนเพชรเวลากลางคืนพี่จะเอ็ด ตะโลใหญ่
มันไปฝั่งลงจอดรถ
อาจารย์
สวย
ลูฟี่หน้ามึงตายยัง
นายช่างเองก็เริ่มมาบ้านตัวเอง
ไอ้ลูกน้องสมคุดมีชื่อปะ
ตายญี่ปุ่น
ไอ้นี่ทำไมไม่เหมือนเมื่อวานเลยวะ
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูทำอะไรกูเนี่ย ไอ้เหี้ยลำพังเอาให้ดีก็ลำบากอยู่แล้วไอ้สัตว์ว้าปีนี้
พี่ไอ้ผมโดนสนายอย่างฝั่งนั้นทีนึงนะ
ไอ้กิโลไอ้กิโล
ทำอะไรนะ แล้วมึงทำงานแล้วก็
แต่ดีไม่ตาย
เอา
เนี่ย
กูเห็นไม่เห็นตัวมันอ่ะ
ยาทิมไข่
หน้ากูเลยไอ้ ฝั่งประตูหน้า
ยามันทิมไข่อ่ะ
ไอ้วิ่งเงียบก่อนเงียบก่อน
วิ่งไปฝั่งมึง
กูโดน โอ้คุยเอากูด้วย เฮ้ยแม่งบอกเกียงกูใจหายเลยสัตว์มึงกูโหดเกินนี่สัตว์
จะโหดเกินทิ้งไว้สองอันน่ะมันก็ใส่ได้อยู่
ไม่โอ้โหสองอันไม่พอหรออาจารย์ไอ้พวกเนี้ยมันวิ่งผ่านล็อกก็หลุดแล้ว
ไม่ผมทิ้งให้เผื่อไอ้สองอันไงเผื่อมันใครอ่ะรีสไตล์ไม่น่าเลย
โอ้ประตูไม่ออกว่ะเริ่มไอ้นี่ละ
อะไรเฮ้ยอะไร
ไม่ใช่ข้างบ้าน
ข้าง ที่เดิม
ไหนวะ กันยา โอ้กันยา
กำแพงบ้านกำแพงบ้าน
พี่นิวใจเย็นใจเย็นรอไอ้แต่ถ้าพี่เอาได้เอาเลย
เอา
ใจเย็นไม่ได้ว่ะ เหยียบหัวกูเลย
นายฝั่งกู
ผมไม่มีกระสุนไงผมมีปืน
ไม่เจอแล้วน่าจะชิดกำแพงแล้ว กัญญาพรระวัง โอเคกัญญาพร
ไหนอ๋อเห็นแล้วต้นไม้
ไปแล้วรถมันขับไปทางบ้านแล้ว
มีอีกเหรอ
รู้อ่ะ
มันเปิดเนตรหรอ
มีเนตรพิเศษเนตรสังสาระ
ตัวนั้นตายยังวะที่ยิงกู
กัญญาพรผมขอหาหมูหาก่อน
เจอกู
มีตัวหนึ่งหน้าประตูไปลงรถแล้ว
หน้าประตูไหน
ประตูลงรถประตูลงรถ
ใครตายวะ
ฝั่งไหน
ฝั่งอาจารย์
กัญญาพร
ฝั่งอาจารย์ผมฝั่งอาจารย์ผมยิงไม่ได้ว่ะ
ไม่เห็น
เอ็มเข้าได้ปะ
ไม่เจอนะกัญญาพร โอเค
ไอ้เจ็บก็ช้าที่ไหนเลย
มีอีก
อุ้ยเอ้ยยิงไม่ได้ มีเปล่า
ตัวดำตัวดำ มันยิงผมเมื่อกี้เนี่ย
เออพี่เอียงไม่ทัน เอียงไม่ทัน
อุ้ย
ตาย
แล้วก็
ออกไปเก็บ
ไม่มีกระสุนนะเนี่ยปืน
ออกไปเก็บตัวเคลียร์
ไอ้เหี้ยเอ้ยปิดประตูปิดประตูปิดประตู สัตว์เลยเหี้ยหน้ามึงไง
โอ้ย โอ้ยมันจะเจาะประตูแล้ว
เหี้ยอยู่ใต้ตีนนี่หว่า
โอ้ตก
อุ้ย
ไอ้อย่างแสบเลย
โอ้ยเกือบไปแล้วเนี่ยผมเกือบหัวลั่นไปด้วย
ไว้ใจใครได้บ้าง
ปืน
โอ้โหก็เกียร์วิ่งเข้ามาแบบโอ้โหกระสุนปุ๊บ ดีนะเนี่ยประตูแบบเปิดเข้ามาแบบด้านในนะเปิดด้านนอก
จิโร่ยิงจากด้านไกลใช่ไหม
ใช่
ใครวะ
ยิงแล้วยิงแล้วเหรอจิโร่ยิงแล้วเหรอ
เฮ้ยโอ้โหอีกตัวนึง แต่เฮ้ยยิงเก่งไม่ทัน ตัดมาเลยระยะประชิดอ่ะ
กิโลกิโลกิโล
โดนไปนัดหนึ่งในพุ่มข้างหน้าพุ่มเดิม
เอาปืนผมไปใช้ก่อนก็ได้นะ AKU
ยิงให้มันออกมาโอเค รออยู่ ชิดกำแพงอีกแล้ว
ไม่มีโอเค
ไม่ชิดแล้วชิดแล้ว
กำแพงไหน W วะ
W ฟัง W
ร่างผมไอ้
ไอ้กิโลเล่นผมไม่กล้าจอดยิงยืนยิงเลยวะ
โอ้ยโดน
เอาชัวร์
เห็นยัง ไม่ที่อยู่ฝั่งนี้
ตายปะ
อืม
ไปตาย
มีอีก
แบงค์มานี่มาหน้าประตู
พี่ไอ้มีปืนไหมให้หน่อยไปเก็บปืนให้หน่อย นี่ปืน
กระโดดยิงผมละ
มันจะตบปะ
ยังครับยัง
ทำอ้อมหลังไหม
โอ๊กอยู่ไหนวะ โอ๊กกูเหนื่อย
ไหนว่าหลังพี่ไอ้ใครอ่ะ
ไม่รู้
นี่ไง กูโดนอีกแล้ว
ตายปะ
ไม่ตายไม่ตาย
ไม่แล้วมันตายปะ
มันไม่ตาย
ตัดปืนแจม
ตาย
แล้วก็
ยิงตัวไหนอ่ะ
10 กว่าบอก
นอนอยู่ตรงนี้
นอนอยู่แถวนั้นแหละ
ไปไหนอีก
ลูฟี่ทาโร่วิ่งตรงไป
มาลิน
พุ่มเห็นพุ่มข้างหน้าปะ
เขาจะไปทางขวามั้ง
ที่ไม่ใช่พุ่มนั้นอ่ะอีกข้างๆด้านขวาพุ่มด้านขวาไม่เลยไปแล้ว นั่นแหละ
ตายรวดหนาม
เลยไปแล้วเลยไปแล้ว
ได้ปืนแล้วได้ปืนแล้ว
อ๋อโอเค
ตายคน
พี่แบงค์เนี่ยพี่แบงค์ฆาตกรรม PIM เว้ยพี่
กูไม่ได้ทำ
ใครยิงกูใครยิงกู
ไม่มีไม่เห็น
แต่มีคนยิงกูมาแปะ
น่าจะที่เดินน่าจะตอนที่นั่นยิงอ่ะ
บ้านตะขอ
ไอ้ตอนถนนนะ
ใช่เหรอไม่มีว่ะไม่เห็น
ยิงอ่ะ
ได้ยินเสียงแล้ว
ไม่
ข้างหลังเลยปะ
ข้างหลังเจอแล้วเจอแล้ว
วิ่งจากบ้านอ่ะจากบ้านอ่ะ
ใครใส่เสื้อเขียว
ทำอะไรเขาไม่ได้จริงๆกุสามโก้นะโม โอ้ย สัตว์ไม่น่ายื่นขาออกไปเลย
ดีกว่านะ
โอเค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 ใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนใจเย็นก่อน
ค่อยๆขอพี่
โอเคโอเค ไม่มันพูดสวนกันเยอะเลยเมื่อกี้
เออ